ยินดีต้อนรับพ่อแม่พี่น้องสู่สุคนเข้าสู่ช่อง ศน.จิ๊บท้องถิ่นไทย มื้อนี้ก็สิพาพ่อแม่พี่น้องป้องปายสุผู้สุคนมากินต้มยำเห็ดโคนเด้อ เห็ดโคนก็ได้มาจากหมู่บ้านวังกะทะ ตำบลทับใต้ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ ครับ เมื่อได้เห็ดโคนมาแล้วก็มาล้างนะครับ มาทำความสะอาดนะครับ ทำความสะอาดเสร็จไปเลยแล้วก็สิเอาไปต้มนะครับ ให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แยงกันเนาะ ตอนนี้เป็นการทำความสะอาดนะครับ เพื่อสิให้พวกขี้ดินขี้ดอนออกจากเห็ดนะครับ มันจะได้สะอาด อันนี้ก็ล้างเรียบร้อยแล้ว สะอาดเลี่ยมเสียมเลยครับ ดอกขาวจูนพูนครับ ใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มดอกเห็ดนะครับ ดอกเห็ด เห็ดโคนนะครับ จากหมู่บ้านวังกะทะ อำเภอหัวหิน จังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับ มีคุณป้าสำเนียงทองเฮียง และก็คุณป้าเรโน่ คุณพี่แดงจันเยี่ยมนะครับ ซื้อฝากไว้มากิโลละ 300 บาท ก็ซื้อมา 3 กิโลตกประมาณ 1,200 นะครับ ปีหนึ่งก็มีได้กินในรอบปีนะครับ ให้โปรตีนสูงด้วยครับ 3-4 กิโลก็หลายพอสมควรครับ 1,200 4 กิโล มาเด้อ มาเด้อ มาเบิ่งนำกัน นี่ก็เป็นขั้นตอนการต้มนะครับก็ต้มเดือดเรียบร้อยแล้วก็ใส่เกลือลงไปแค่นั้นนะครับมื้อนี้ บ่ใส่หยังหลายครับ น้ำของมันก็มีรสหวานครับให้โปรตีนสูงสูงด้วยครับพี่น้อง นะครับ ครับมันเดือดเรียบร้อยแล้วนะครับ ต่อไปคือสิเตรียมถ้วยเตรียมซ้ำมานะเพื่อจะมาตักนะครับ มากินนำกันเด้อพี่น้องเด้อตอนนี้ก็สุกเรียบร้อยแล้วครับ มันสิมาซ้ำก็เตรียมมาพร้อมเรียบร้อยแล้วนะครับมากินนำกันเด้อพี่น้อง ก็ต้มเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับผมก็สิตักใส่ ซ้ำนะครับให้พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกัน หลังจากนั้นก็ไปกินนำกันเด้อครับเด้อ ตอนนี้ก็ตักใส่ชามเรียบร้อยแล้วนะครับ สิพาพี่น้องไปกินนำกันพี่น้องป้องปายสุขุสุคน อยู่ในเมืองไทยก็ดีอีสานบ้านเฮาก็ดีอยู่ต่างประเทศ ต่างเมืองต่างแดนก็ดีมากินต้มเห็ดโคนนำกันเด้อ นี่ก็ได้เวลากินอาหารมื้อเช้าแล้วครับมาเด้อมากินเห็ดโคนนำกันพี่น้องป้องปายสุขุสุคนเนาะผมก็สิซิมให้พ่อแม่พี่น้องได้เบิ่งได้แย่งกัน มีแต่ดอกเห็ดใหญ่ๆทั้งนั้นครับพี่น้อง
Okay. Yeah.
แซ่บครับแซ่บแซ่บแซ่บอีหลี คำนี้ก็เพื่อพ่อแม่พี่น้องเนาะที่ได้เบิ่งได้แย่งมากินนำกัน เสียดายมันตกลงไปเนาะ แซ่บอีหลีเด้พี่น้องมากินแซ่บหลายเห็ดโคนในรอบปีนะครับให้โปรตีนสูงสูงครับ อันนี้ก็บ่ต้มให้เดือดใส่แค่เกลือซื่อๆครับบ่ได้ยังใส่หยังแต่มันหวานครับมีรสชาติหวาน หอมนะครับ มากินนำกัน แซ่บอีหลีเด้ครับ มา แซ่บแซ่บแซ่บ กินข้าวนำแน่นะครับข้าวนำกันครับ อาหารมื้อเช้ากินเห็ดโคนอย่างเดียวให้โปรตีนสูงสูงครับ สุดยอดโปรตีนแท้ๆครับสุดยอดให้ท่านผู้ชมนำกันครับ ชามใหญ่เบ้อเริ่มเทิ่มแล้วครับ มากินนำกันพี่น้อง ป้องปายสุผู้สุคนอยู่เมืองนอกเมืองนาก็ดีนะครับ เมืองอยู่เมืองไทยก็ดีอีสานบ้านเฮาก็ดีเนาะ ทางภาคกลางภาคเหนือภาคใต้นะครับ
Okay. Yeah.
อันนี้ก็ได้เห็ดโคนมาจากภาคกลางนี่เองนะครับภาคไปทางใต้ อำเภอหัวหินจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นั่นเองครับบ้านวังกะทะ แซ่บอีหลีอีหลอกระดอกกระเดียเด้ครับ มากินนำกันแซ่บ แซ่บอีหลีครับให้พี่น้องทุกคนทุกคนได้กินนำกันครับ เห็ดโคลนนะครับ บ้านวังกะทะ อำเภอหัวหินตำบลทับใต้จังหวัดประจวบคีรีขันธ์ว่าซั่น
Wow, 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 wow!
เพื่อท่านผู้ชมนะครับท่านผู้ดูผู้ชมไปดูนำกัน แซ่บอีหลีอาหารมื้อเช้ามื้อนี้ครับ โอ้อาหารหวานคาวแสนอร่อยทานน้อยหน่อยอร่อยกำลังเหมาะอร่อยอร่อยอร่อย
Okay. Yeah.
หากทานมาก ต้องลำบากถึงกระเพาะ ต้องพอเหมาะพอควรชวนชื่นใจครับ แซ่บอีหลีนะครับอาหารมื้อเช้าเห็ดโคลนครับ การนำเสนอต้มยำเห็ดโคนมื้อนี้ก็ขอจบเพียงเท่านี้ฝากติดตามกดไลค์กดแชร์เด้อสิได้บ่พลาดติดตาม รายการดีๆต่อไปครับสำหรับมื้อนี้ก็ขอสวัสดีครับ